ปาน โว้ เย็นเจี๊ยบ
เจอแท้ละมื้อนี่แปะเอ้ยเจอแท้ละหนาวมื้อนี่
เออมา
มา
เจิบ
นั่น เจอแต่เจ้า
แปะ สีไหน สีไหน สีไหน
สีฟ้า
ถูกค่ะ โอ้นำไปแล้ว ต่อเลยค่ะทายได้ทายต่อนะ
แปะสีไหน สีไหนสีไหน
สีชมพู
ชื่นใจบ่
ชื่นใจค่ะชื่นใจ
ทายให้ถูกนะอย่าลืม
สีไหนนั่น
สีเหลือง
มันบ่มีสีเหลือง ยายเลียนจับมาหนึ่งลูกค่ะเอาใหม่เดี๋ยวให้ยายแปรถามใหม่ยายแปรมาใกล้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
สีหยังเนี่ย
ๆยายแปรยายแปรมาใกล้ๆไม่ใช่มาทายใกล้ๆหัวโอเคทาย
อะไรคะ สีฟ้า
สีเหลือง
เหลืองแล้วแน่เหม็นสี
สีไหนแปะสีไหน
สีเขียว โอ้ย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 
เย็นบ่
สีหยังเล่น
ส้มพู คือบ่
สบายไหม สบาย
หนาว
มา
สีหยัง
โอ้พร้อมเท่เลย
สีชมพู
ชมพู่บ่ชมพู่บ่
ชมพู่บ่
เรียนเจ้าจะซักจะว่าสีใด
สีเขียว
คือว่า หยัง
เอา มาทำไม
สีไหน สีไหน
สีฟ้า
ฟ้าบ่
ฟ้าอีหลีฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาวเรียนจะมาสีไหน
เขียว
สั่งมากำลังได้ฟิวบานฮะ
มันเนี่ยแถวมือเนี่ย สีไหนเปียสีไหนสีไหนสีไหน สีไหน
สีชมพู
โอ้
ยว่ามันคือไทย
ชมพู่บ่บัด
เดี๋ยวจะมาสีไหน
ว่าสีฟ้า
หนาวบ่เลียน
โอเค
สีเขียว
<laughs>
เขียวปะนายชมพู
เว้ยถ้าได้ทายถึงจักเทียอยู่มาจัง
ใจ ใจเลย ใจเลย
เรียนจะว่าสีหยังแล้วแล
เดี๋ยวค่อยคิดก่อน้
ว
ฟ้า
ถือค่ะ ไปหนึ่งลูกค่ะ
แพงกับแม่ หนาวจนเบื่อแล้วลูกพี่
ทายต่อค่ะ
เรียนจะว่าสีหยัง
โอ้
มาเรียนมา
อื้อหือหือ
เจ้าว่าสีใด
หือ
ชมพู
สีฟ้า
ไอ้ใจต้องเรียนบ่ถือมา เรียนจะว่าสีหยัง
เดี๋ยว
ถือค่ะ
ได้กิมมา
เรียนจะว่าสีหยัง
ฟ้า
ชมพู
แต่ว่าสีใดเดี๋ยวสีใดเดี๋ยวสีไหน สีชมพู
จะว่ายินบ่เรียน
เย็นชื่นใจ
เรียนจะว่าสีได
ข่อย้ว่าสีฟ้า
คือถือกว่า
โอ้ถือค่ะ
เชื่อที่ ถึกตึงตึง
ตึงตึง
เอาอีกค่ะแม่
เดี๋ยวยายเปียยังไม่เอาน้ำมาเลย
เอาไหม
เดี๋ยวยายเปียยกมือขึ้นก่อนโอเค
เดี๋ยวเด้อเรียนจะว่าสีหยัง บัดนี้ก็บ่ได้กินดอกเรีย
ว้ายคือหนาวแท้
น เจ้าว่าคือข่อยบ่
คือเย็นแท้ แท้เอ้ย
โอ้ย
สีไหนแล้วแต่ ตึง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 
พักดอกเขานั้น จะว่าสีหยัง
ว่าสีชมพู
มันบ่แม่
<laughs>
มา
ว่าสีได้ ได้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 สีได้
คอยว่าสีเขียว
ถือค่ะ
โอ้ยมา เอ๊ะคือดีแท้
เจ้าว่าสีใดอะแปะเอ้ย สีใด
สีฟ้า
ถึงอีกแล้ว
ว้ายถึงสิว้ายจำปั๊มมาเร็วเร็วเรียนข่อยหนาวแล้ว
เจ้าว่าสีใด
อย่า ข่อยบ่เบิ่งดอกข่อยบ่โกงเจ้า
อย่าเลี้ยวมา
ข่อยว่าสีเขียว
รู้จัก
ตั้มเอ้ย
แม่เอ้ยเจ้าถืออีกแล้วเจ้าคือเว้าแม่นแค่แพ้
สีชมพู ว้ายบัดเนี่ยคือบ่แม่
เขียวเด้ อเขียว
นส
เขียวีเด้อ
หยังละเลีย นแต่ว่าสีหย
คอยัว่าสีฟ้าถือ
ง เอาปอบมึงเอ้ย
ถึกเลย
โอ้ย
จิ้มค่ะจิ้มจิ้ม เออเดี๋ยวสิให้เฮ็ดขึ้นอยู่อ่ะจิ้มก่อน
ให้เฮ็ดคืนคอยลืมข่าวแทงหาแม่
อ่ะจิ้มก่อน จิ้มก่อนจิ้มโอเค <laughs> อย่าลุก
ข่อยท่านได้อาบ
อย่า
อย่าลุกได้
น้ำ
ลูกเจ้าคอยเทใส่ข่อยเด้อเรียนเจ้าว่าสีหย
ทายต่อ
คอยัว่าสีผู้สมผู้
ง
ถือบ่
ว่าถึกแต่ว่าไม่ได้ลาดเพราะว่ายายแปรลงลาดเมื่อกี้โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าค่อยลาดเจ้าเทียนเนืองเจ้าจะลืมลาด
คอยว่าสีอย่างว่าแป
เอามาเบิ่งดู
เอ้ยบอก
ค่อยว่าสีเขียวแม่นบ่ลิ
มันคือถือกล่ะ
อย่าโหดนะ
หนาวจนลืมข้าวแล้วเรียน
เจ้าว่า เจ้าว่าสีดังสีดัง
ค่อยว่าสีฟ้า
เจ้าหด สีชมพู
โอ้ยเจ้าหนาวบ่เรียน
ข่อยก็หนาวละเนาะ
ข่อยอย่าลืมหดเจ้าเด้อมาเจ้าว่าสีหยัง
ข่อยว่าสีฟ้าฟ้าถือบ่แปร ถือ บ่แปรถือบ่ บ่ถือติ
ค่อยๆหดแม่
ยายเลียน
เอามา
เอามาใกล้ๆหัวก่อน
เอามาเรีย
ค่อยโหดนะ
น ข่อยหูแล้วว่าข่อยก็เป็นบ้าแล้ว
แกเจ้าว่าสีได้แท้
ข่อยว่าสีฟ้า
หดน้ำให้คือเก่าละลาเอ้ยทายบ่ถือ
โอ้ ลวดน้ำดำหัวเทียนมันคือใจสงสารแล้ว
มันเย็นสบาย
เรียน
สีใด
ยายเลียนใช้สมาธินะคะ โอเค
เรียนจะว่าสีหยัง
ข่อยว่าสีฟ้า
เถือกยายเลียน อ๋อ2-3มาดิ
จะว่าสีหยัง
ข่อยก็สิว่าสี
เถือกเถือก
ข่อยก็สิว่าสี
อันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้ายจะได้หรือเปล่า โอกาสเป็นของยายเลียนจะชนะหรือเปล่า
จะว่าสีหยัง
ข่อยสิว่าสีส้ม
มันบ่แม่นสีฟ้าคือเก่า มาเลยเรียน
แต่เจ้าว่าสีใด
คอยว่าสีชมพู เริ่มจะพัดหนาวนี่เป็นทั่วแล้วเด้อ
2-1แล้วค่ะ
เจ้าว่าสีใด
คอยว่าสีเขียว
โอ้โห
มาเรียน ปานนี้
โอ้ยายเลียนอันสุดท้ายแล้วนะคะ หาให้เจอ
ข่อยว่าสีฟ้า
มันบ่แม่นสีเขียว
โอ้ย นายยายเลียนคือแดงองตรงดีแต่ว่า
สาวสำน้อย สาวโถมันเป็นจังซี่
เจ้าว่าสีหยัง
โอ้ยเอาดีๆ คอยว่าสี แซมพู
ถูกค่ะ โอ้1-1แล้วนะ
เรียน มา
สีใด
สีฟ้า
ว้ายายแปรชนะค่ะตะดาตาแตวโอเคเราไปลุ้นรางวัลกันเลย
คอยเหนียวใส่ หน้าเจ้า หน้าเจ้า
แดงบ่
มาเรามาลุ้นรางวัลกันค่ะ
ไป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 มามัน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 มามัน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 มา
มันมา
มันมามันมา
100 บาท ยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งจ้ะยายเลียนมีโอกาสครั้งเดียวนะคะ มา
ได้เรียนแล้วไปเจิมมา มามาพัน
เฮ้ยจักบาท ยายแปรอีกครั้งหนึ่งค่ะ มา เรามาลุ้นครั้งนี้กัน เดาเดาดาดาตาเตาเดาเดาดาดาตาเตา โอ้
120 แต่ว่าข้อยบ่ได้จักบาท
เย็น เย็น เจ้าหนาวบ่ เย็น
เย็นยัง
เย็น